ปาดพี่น้อง เบิ้งหยังครับเบิ้งหยัง ปาดโถครับคุณนะ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องสารพันชาแนลครับพาพี่พาน้องออกมาใส่บ่วงครับ แต่ว่าเฮาบ่ทันประกอบบ่วงครับ บ่วงเฮาเบอร์สิบสองครับติดดีติดเร็วติดง่ายครับ ขั้นที่เฮาเหลามาแล้วครับ คีมขาแดงครับ บ่แล้วมาลุยกันเลยพี่น้อง มาเฮ็ดบ่วงกันครับ ไป อ่ะนี่ครับหลักบ่วงที่เฮาเหลามาแล้วครับ สองคืบพี่น้อง ลวดเบอร์สิบสองครับสารพันชาแนลมักไส้ครับมันติดไว้ครับแล้วก็เหนียวครับ ตะปูครับสำหรับไว้ถ้าพันเกี่ยวครับพี่น้อง ขั้นตอนครับพี่น้อง อ่านี่ครับ เอาประมาณคืบเครื่องพี่น้อง นี่ครับ ตัดครับเอาตะปูพี่น้อง ใส่สองรอบครับเวลามันถือกหนูมันจังบ่หัดคักครับ หนูจังบ่ตายครับพี่น้องนี่ครับ รูปร่างหน้าตาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นกลมๆยังสิครับ แล้วเขาก็สอดใส่พี่น้อง นี่ครับ พันใส่หลักครับ นี่ครับ สองรอบคือกันพี่น้อง นี่ครับหมุนหมุนครับ นี่ครับพี่น้องมันสิเป็นหน้าตาจังสิครับ นี่ครับ เวลาเฮาใส่นี่ครับพี่น้องให้หลุมสามนิ้วครับ นี่ครับมาตรฐานครับ เวลาเฮาใส่ให้ห่างดิน สามนิ้วคือกันครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าคิดว่าเป็นหนูใหญ่ครับ ถ้าคิดว่าเป็นหนูน้อยก็ซักลงอีกครับพี่น้อง นี่ครับ ให้มันเหลือแค่สองนิ้วครับถ้าคิดว่าเป็นหนูน้อย นี่ละครับสูตรเด็ดเคล็ดลับสารพันชาแนล ใส่ยุประจำนี่ได้ผลดีครับได้แต้มตลอดครับ อ่ะมาครับพี่น้องวันนี้มาลุยเลยครับนี่ครับวิธีการครับ นี่พี่น้องเอาก้นขวดครับใส่บ่วงครับหมุนหมุนครับ นั่นครับข้องหนึ่งเขาหมายไปแล้วครับพี่น้อง เอามาเบิ้งแล้วครับหนูมันเรียนอยู่ครับ ข้องงามงามพี่น้อง หมายครับเวลามาตอนกลางคืนจังเห็นครับพี่น้อง รุ่นมารุ่นครับปุ่นนะเบิ้งมันหากินหอยเมื่อคืนนี่ครับปุ่นนะ ปุ่นนะพี่น้อง อุ้ย ปุ่นนะพี่น้อง เอ้ามีรุ่นอยู่ดอกครับ นี่ครับ ฟังทั้งนั้นเขาก็ยัง บ่ท่านได้เกี่ยวครับฟังนี่เกี่ยวแล้ว มันเลยขามาหากินหอยครับ นี่ครับเห็นตะเปียกพี่น้อง นี่ครับเห็นตะโปะ อ่ะใส่แล้วแล้วครับพี่น้องแต่เว้นตกพอดีครับแต่เว้นพ่วมแดงๆครับ นั่นครับ หมายเฮาครับเอ้าอีหยังครับอีหยัง ผมแมนแมนแล้วติครับผม เอาเอาแมนแท้ๆครับแมนแท้ๆนั่นครับนั่นครับ มาแล้วครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ เอา ปาดเบิ่งขี่ขวยพี่น้อง นี่ครับ ครับเบิ่งคล้องงามๆครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับ นี่ครับหมายครับ นี่ครับ ถือครับ นี่ครับหลังหนึ่ง หลังนี้ก็พอถือพี่น้อง นี่ครับหลังหนึ่งครับ นี่ครับหมายหนึ่งครับ พี่น้องหมายหนึ่งครับ คือว่าไม่ใส่ไว้นี่พี่น้อง เอา ครับมีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว เอา คือบ่ติงพี่น้อง โอ้ไก่ขันแล้วพี่น้องรอบเศร้าครับ เฮามายามรอบเศร้าครับวันนี้ครับ นี่ครับไม้เฮา นี่แหละครับบ่วงเฮา ครับ น้ำให้หน้ายังมี น้ำอยู่ครับปีนี้ฝนมาล่ะ ครับหลังนี้ บ่วงเฮาไปใส่พี่น้อง นี่ครับไม้ เอาปาดพี่น้อง เบิ้งหยังครับเบิ้งหยัง ปาด โอ้ตะเว้นกะสิแกล้งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันขีดตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สองหลังหนึ่งครับ มันมาหากินหอยอยู่ทางน้ำนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่สองหลังอยู่นี่พี่น้อง อยู่รอทางน้ำแล้วครับเขาใส่ไว้ คุณครับมาหากินหอยครับคุณ เอาคุณเดีครับ แต้มหนึ่งพี่น้องแต้มหนึ่ง โอ้ คุณครับคุณครับ เมื่อนี้เอามาใส่หนูทุ่งนาดอนครับก็มีแต้มฝากพี่ฝากน้องครับเต็มถุงพายอัญะคือเก่า สำหรับมื้อนี้สารพันชาแนลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ